สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับนายดาบตำรวจสภ.บางละมุงนะครับนำรถยนต์หลุดจำนำนะครับโพสต์ขายบน Facebook แต่กลับถูกตำรวจล่อซื้อและก็มีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับโดยได้ทำการวางแผนล่อซื้อรถยี่ห้อมิตซูบิชิป้ายแดงครับโดยนายดาบตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการนัดหมายนะครับในปั๊มย่านพัทยากลางนะครับเมื่อถึงเวลานัดหมายนะฮะก็พบเพียงแค่นายหน้าคนกลางที่นำรถมาขายตำรวจที่เป็นคนวางแผนล่อซื้อนะฮะได้แสดงตัวขอตรวจสอบแต่ก็ยังไม่ได้ทำการจับกุมนะครับและมีเพียงนะครับแค่คำให้การจากนายหน้าพ่อค้าคนกลางนะครับที่ติดต่อกับดาบตำรวจนะครับที่เป็นเจ้าของรถที่มาซื้อโดยทราบดีนะครับว่าเป็นรถหลุดจำนำนะครับมาขายในราคา 230,000 บาทนั่นเองครับส่วนข่าวนี้นะครับสาวหล่อเมาแล้วขับชนเด็ก 12 ดับคาที่ครับอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับตำบลร้องเข็มนะครับเกิดเหตุนะครับผู้ตายเนี่ยกำลังเดินทางไปงานลอยกระทงนะครับที่โรงเรียนนะครับมีรถยนต์คันหนึ่งครับขับสายไปสายมานะฮะคล้ายกับคนมีอาการมึนเมาอีกทั้งรถคันนี้ยังได้ขับรถแหกด่านเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ได้ชนกับเด็กหญิงวัย 12 ปีเสียชีวิตนั่นเองครับ ต่อมานะครับคนขับได้พยายามเร่งรถหลบหนีครับแต่โชคร้ายนะครับที่ขับไปชนเสาไฟฟ้าอย่างจังครับจนทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสตำรวจได้บันทึกที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ติดตามไปสอบสวนสำหรับคนขับในขั้นต่อไปนั่นเองครับและส่วนข่าวนี้นะครับไปดูข่าวดีๆกิจกรรมดีๆนะครับของบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดครับนำโดยคุณศักดิ์สอนคำพิริยานนท์ครับรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดพร้อมด้วยคุณธริชยาคำพิริยานนท์รองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินนะครับพร้อมด้วยกับดร.เจริญสุขด้วงล้อมจันทร์โพเงินที่ปรึกษาอาวุโสของบริษัทนะครับคุณสุดารัตน์ขำสกุลหัวหน้าฝ่ายเลขานุการประธานกรรมการบริหารและก็คณะทำงานโครงการ SkyMed New Gen นะครับมอบหน้ากากอนามัยให้กับสำนักงานเขตบางบอนนะครับกรุงเทพมหานครภายใต้กิจกรรม SkyMed New Gen ปันน้ำใจสู่สังคมกับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน 5 ล้านชิ้นทั่วประเทศครับส่วนข่าวนี้นะครับ สลดกระบะพุ่งชนท้ายรถเก๋งนะครับเหตุเกิดที่จังหวัดลำปางครับทราบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวนะฮะกำลังขับรถนะครับจะไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับซึ่งรถเก๋งขาดภาษีมาแล้ว3ปีฮะ ระหว่างทางก็เจอด่านตรวจนะฮะตนจึงเบรกรถแล้วก็ค่อยๆถอยหลังนะฮะจนกระบะที่ขับตามมาเนี่ยนะฮะเบรกไม่ทันครับพุ่งชนท้ายทำให้เสียหลักลงข้างทางทั้งสองคันนะฮะก่อนรถเก๋งจะเกิดไฟไหม้แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในรถ1รายครับทราบชื่อนะครับชื่อว่านายวสิงหนนะครับสายสุดนะครับอายุ17ปีครับผู้ที่นั่งรถมาในรถเก๋งนะฮะซึ่งเป็นหลานของผู้ขับนะครับหลังเกิดเหตุครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญคนขับทั้งสองคนไปสอบปากคำที่สภ.เกาะคานะฮะเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายในลำดับถัดไปครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับรีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับโดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน1นาทีบอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับเราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ